เมื่อก่อนเป็นวัดร้างตาหนึ่งไปเห็นตาหนึ่งเลยชวน หลวงพ่อใหญ่ทวีที่นางขาลมนี่ล่ะ
อืม
อันบัดนี้อัน หนึ่งก็ได้มาเบิ่งพากันมาเบิ่งกับพระหลวงพ่อสังวาลนี่ล่ะบัดนี้นั่นเขาพ่อใหญ่ทวีปนี่เลาแต่ก่อนเลาอยู่วัดนี่ว่าแม่นติ อยู่วัดป่านี่เขาเจ้าเลาถูกเขตเดะ
วัดป่า
ถูกเขาเอิ้นเขาตามภาษาพระว่าดอกหวา หลวงพ่อเพิ่นพระอาจารย์บุญทันนี่เพิ่นมางานศพจำได้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมางานศพหมอ
จ้า
หมอตาย หมออยู่บรบือเนี่ยตายลูกผู้ใดบุนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยขอไปอยู่นำพระทวีปนี่เลยขอไปอยู่นำ
อืม
หลวงพระ ท่านเจ้าท่านเพิ่นเป็นอิหยังเจ้าคณะจังหวัดติเจ้าคณะอำเภอติเพิ่นว่าบ่ให้มา อยู่ในนี่นะ
อืมมันเลยผิด
ในเขตนี่นะ
อืม
เลาไปเฮ็ดผิดอิหยังวะเลาไปสร้างกุฏิอยู่ข้างหน้าเราเวลาคนมาจั่งซี้เลาสิบอกเขาเจ้าถามหาเพิ่นจั่งซี้เลาสิว่าบ่อยู่บ่หยังทั้งที่เพิ่นอยู่อยู่จั่งซี้นะ
อืม ตัวติ
ไปอยู่หั้นเลาก็ อยู่ข้างนอกเดะเลาบ่อยู่บ่เพราะว่าเลาเป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นสายป่าแม่นบ่เพิ่นต้องพอเพิ่นฉันเสร็จนี่ของนี่เพิ่นสิให้แม่ออกหมดเลยเดะ
อืม จ้า จ้า
เพิ่นบ่เอาไว้เพิ่นจะเอาไว้แต่เป็นพวกน้ำปานะนะ
อืมนำปะนะ
เป็นน้ำผลไม้เป็นหยังซี้ไว้ถ้าฉันนอกนั้นเพิ่นจะเอาให้บอกให้แม่ออกเอาไปหมดเลยเดะ
จ้า
เพิ่นบ่ฉันอีกว่าซั่นเพิ่นบ่ให้เอาไว้ว่าซั่นเขาให้แม่ทวีนี่ไปตักบาตรมานี่ ขนมโย <laughs> มื้อนี้ได้น้อยเว้ยพะนะ ก็เลยว่าได้หยังน้อยน้อหม่อม เงินตั่วพะนะเอ้าคือว่าจั่งซั้นเลาว่าซี้
อืม
เพราะว่าแม่ก็ไปแต่กี้แม่ก็ไปกวดไปหยังที่เขาตอนหนึ่งบวชอยู่หั้น
อืม
บัดเดี๋ยวนี้ว้ายพอได้ร้านทศพรไปแม่บ่ไปแล้วพอดีเพิ่นก็เลยออกจากนี่
อืม
เพิ่นอั่นพระอาจารย์เพิ่นเลยว่าเพิ่นไปขอกับ ขอให้ขออยู่นะ
อืม
วัดให้เป็นวัดนะ ขอกับหลวงตาหยังก็ที่เพิ่นตายไปว่างหั้นนี่นะเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่วัดหนองสินน้อยนี่นะที่เพิ่นตายว่างหั้นเนี่ยหลวงพ่อหลวงปู่หยังก็
อ๋อ
แล้วบัดนี้ก็เลยพากันไปกับตาต๋อยกับพวกนี่ล่ะกับก็ไปขอเป็นวัด มันก็นอนตักบาตรยามมื้อแลงจั่งซี้
จ้า
ก็ได้นะเพราะว่ามาคราวเดียวร้านทศพรสร้างส่ำกันกับวัดส่ำกันกับวัดเขาวังน้ำเย็นล่ะ
อืม
ถ้าคนมีเงินนะ
บักใหญ่ล่ะติ
แป๊บเดียวสร้างแป๊บเดียวถ้าคบคนมีเงินได้อะสร้างแป๊บเดียว
อืม
แล้วพระสุริยันนั่นนี่เห็นบ่ พระสุริยันแล้วเขากับร้านแอนนาร้านเฒ่าแม่ใหญ่แจวแดงมาแล้วลูกสาวแม่ใหญ่แจวแดงน่ะรวยจะตายเนาะ
อืม จ้า
คนรวยเนาะที่นั่นก็ที่ของอั่น เลาก็ซื้อจากเฒ่าพ่อใหญ่อั่นนั่น แต่กี้พระอาจารย์สุริยันเลาเป็นเด็กน้อยอั่น ไอ้ อิหยังก็เขาเอิ้นเลี้ยงไก่ตีให้อั่น เฒ่าอิหยังอั่นผัวร้านแอนนาอั่นเฒ่าเตี้ยงเฒ่าเตี้ยงแต่ก่อนทำงานกรุงเทพเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขา
อืม พ่อเพิ่นรวย
เห็นว่าบารมีคนมันมีบารมีสายเดียวกับอาจารย์เณรคำ
อืม
เณรคำก็มาสร้าง
อืม
วัดธรรมกาย เบิ่งฟังดีๆพวกนี้เป็นเด็กที่เขาเจ้าสิเป็นแบบว่าหาเงินมาสร้างสร้างเขาเจ้าเป็น ลูกหลานเป็นผู้รับเหมาจั่งซี้แหม
จ้า
หน่อย เขาเจ้าสิหากินนำวัดจั่งซี้นะ
อืม
คันหาได้เดะนี่มันมีอีหลี
อืม ให้ลูกให้หลาน
เจ๊จึงแต่กี้เลาเล่นหลายเลาไปเล่นฮอดปอยเปตหยังเขาเอิ้นเล่นอยู่กับคือว่าเลาจำตึกจำหยังพู้นตั่ว
อืม
เลาไปอยู่วัดนำอาจารย์สุริยันนี่เลาเอ้ยคราวเดียวเลาได้เงินมาไถ่บ้านไถ่
อืม
เขาก็เลยให้เลาออกมาบ่